พอคุณแม่ประสบอุบัติเหตุพอมาอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ ICU ตอนนั้นพี่ๆน้องๆ คุยอะไรกัน บอกอะไรกันบ้างคะตอนนั้น
ก็ตอนนั้นหมอก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่แม่จะรอดเนี่ย แทบไม่มีเลยเพราะว่าสมองบวม พวกเราก็หวังปาฏิหาริย์
ก็คือจะไปบนไปไหว้แต่พระเนี่ยจะมีวิธีการที่เราเพิ่งมาเห็นในวันนั้น
ตลอดเวลาที่โยมแม่ป่วยก็ไปคุยกับโยมแม่ คุยกับโยมแม่ก็คุยคือยังเชื่อว่าคนที่โคม่าเนี่ยยังรับรู้อะไรได้คือตอนนั้นพอมีความรู้อยู่บ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไปคุยไปพูดกับโยมแม่พูดเรื่องการปล่อยวางเรื่องครอบครัวแล้วก็ให้นึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลก็พยายามพูดอย่างนี้นะเพราะว่าก็คิดว่าโยมแม่คงจะมีโอกาสรอด น้อยมากแต่ก็ขณะเดียวกันก็แสดงว่าท่านรับรู้ได้เพราะว่าบางทีท่านก็มีน้ำตาไหล
พระอาจารย์ครับและในช่วงสุดท้ายก่อนที่โยมแม่จะเสียก็ทราบว่าอยู่ในห้อง ICU ที่พระอาจารย์พูดกับท่าน
ช่วงที่โคม่าก็พูดกับโยมแม่เรื่อง
ครับ
ความดีที่แม่ทำ
ครับ
ก็บอกให้แม่ปล่อยวางไม่ต้องกังวล
ครับ
แล้วก็นึกถึง พระพุทธธรรมพระสงฆ์
ครับ
ก็พยายามพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆนะ
แต่ในใจของพระอาจารย์เองก็เศร้าด้วยแม้กระทั่งเข้าใจความตายขนาดนี้แล้วด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่แต่ว่าถึงตอนนั้นเนี่ยเรา ก็จะทำใจให้เศร้าไม่ได้เพราะว่ามีหน้าที่ที่จะต้อง พาแม่ไปสู่ สภาวะจิตที่เป็นกุศล
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะไปร้องห่มร้องไห้ให้ท่านกังวล ก็จะพยายามเลี่ยงไม่ทำก็ทำได้จนกระทั่งคือตอนที่โยมแม่หมดลมเนี่ยก็อยู่กับท่าน
ค่ะ
อาตมาอยู่กับท่านคนเดียว
ค่ะ
ก็พูดคุยกับท่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดพอดูสัญญาณชีพก็ตกลงไปก็อยู่กับท่าน ก็พูดส่งอีกว่าขอให้ไปดีนะ ไม่ต้องห่วงกังวลอะไรทั้งสิ้น พอส่งได้เรียบร้อยก็เลยถึงมาบอกทางพี่ๆว่า โยมแม่เสียแล้ว
ค่ะ พระอาจารย์เขียนไว้ในบทความนะคะว่าตอนที่ส่งโยมแม่เป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย ยิ้มทั้งน้ำตา
ก็ซาบซึ้งแล้วก็ตื้นตันว่านี่คือคนสำคัญที่สุดในชีวิตที่เป็นแบบอย่างให้กับเราว่าเป็นแม่ที่ เหมือนกับ ดูแลปกป้องลูกเนี่ยทั้งที่ เจอวิกฤตมาตลอดตั้งแต่คือโยมแม่นี่เป็นคนที่มีความทุกข์เจอความลำบากมาตั้งแต่เล็กนะก็เรียกว่าสู้เพื่อลูกเนี่ย แล้วก็ตลอดเวลาก็ได้ทำสิ่งที่ น่าปลื้มใจ เป็นเวลาที่อาตมาซาบซึ้งก็เลยรู้สึกว่าถึงแม้น้ำตาคลอเนี่ยจะเป็นน้ำตาคลอไม่ใช่เพราะเสียใจแต่ว่าซาบซึ้งที่ได้เป็นลูกของแม่ซึ่งมีความเข้มแข็งและกล้าหาญ
จากเหตุการณ์ที่คุณแม่เสียนะคะบทเรียนที่ได้ถึงสิ่งที่เราควรจะทำเพราะว่าตอนนี้รู้ว่าความตายมันใกล้กับตัวเรามาก
พี่คิดว่า อะไรที่มันจะเป็น ห่วงให้เรา จิตใจไม่สงบเนี่ยเราก็จัดการให้เรียบร้อยอย่างเช่น ทำพินัยกรรมหรือว่าปฏิบัติภาวนาคือทำความดีอ่ะใจเราจะได้ไปอย่างสงบ แล้วก็จะไม่ห่วงคนที่อยู่ข้างหลัง
ผมก็รู้สึกว่าความตายเนี่ยมันใกล้ขึ้น
ครับ
ค่ะ
พอแม่เสียเนี่ยคือคนใกล้ชิดเราที่สุดแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ใกล้แล้วนะเพราะจากแม่ก็เป็นเราแล้วมันเป็นลูกใช่ไหมเราก็รู้สึก ความตายมันใกล้แล้วรู้สึก ก็ทำใจรับไว้บ้างมันใกล้ขึ้นนะมันเล็กนิดเดียวอ่ะรู้สึกอย่างนั้นเริ่มเตรียมตัวนิดหน่อย
ครับ ครับ
เนื่องจากแม่ตายกระทันหันเราก็เลยรู้สึกว่า
ครับครับ
ความตายอ่ะมันมาได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่เราอยากจะทำ เราก็ทำเลยที่ทำแล้วไม่ให้คนเดือดร้อนหรืออยากจะบอกรัก
ครับ
ลูกเงี้ยลูกบางทีเราได้แต่ว่า
ครับ ครับ
พอแม่เสียปั๊บ อะไรที่คิดว่าอยากจะทำอยากจะทำดีหรืออยากจะไปวัดหรืออยากจะทำซึ่งปกติพี่จะเป็นคนไม่ชอบผจญภัย
ค่ะ
แม่คือสิ่งที่ทำว่าถ้าอยากทำอะไรก็ทำเพราะโอกาสเพราะไม่รู้ว่าออกไปแล้ว เมื่อไหร่หรือบางทีเรานอนแล้วไม่ฟื้นก็ได้ คือทำให้รู้ว่าความตายมันอยู่ใกล้มาก
ครับ
พระอาจารย์เองได้ให้คำแนะนำ ในการดำเนินชีวิตเกี่ยวกับความตายกับพี่ๆน้องๆยังไงบ้างคะ เรียนถามพระอาจารย์ค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้พูดอะไรเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ค่ะ
เพราะว่าอาตมานี่ เวลาจะคุยกับ พี่เนี่ยก็ จะเรียกว่าอะไร อายมั้ง เราเป็นคนสุดท้องมาตั้งมา20 กว่าปีแล้วสถานะความเป็นน้องเนี่ยเราก็จะพูดอะไรเนี่ยมันก็ไม่คุ้นนะแต่คิดว่าประสบการณ์การสูญเสีย น้องชายและพี่สาวเนี่ย ก็ช่วยเตือนใจ
แม่ ชายกับแม่
น้องชายและโยมแม่เนี่ย
พี่สาว
ทำให้ เกิดความ เกิดผลสะเทือนต่อความรู้สึกของที่คนที่บ้านนะ
พระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์ไม่ค่อยกล้าพูดกับพี่ๆเพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นน้องคนสุดท้องนะคะพระอาจารย์เป็นแบบนั้นไหมคะ
มักจะพูดแบบเปรยๆกับหลวงพี่ ว่าแม้ มัวแต่โปรดสัตว์นอกบ้านนะสัตว์ในบ้านไม่เห็นโปรดเลย แล้วก็หลังจากที่มาปฏิบัติธรรมเวลามีข้อขัดข้องทางปฏิบัตินี่ก็จะโทรถามหลวงพี่แล้วรู้สึกว่าหลวงพี่ก็ห่วงใย พี่นะคะเพราะว่า หลวงพี่ก็จะไม่ค่อยมีเวลาโทรไปทีไรจะประชุมแต่หลวงพี่ก็จะรับสายหรือว่าโทรกลับตลอดเวลา
งั้นขอถามพระอาจารย์อีกนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะในการที่พระอาจารย์ได้สอนคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องความตายมาเยอะแล้วปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ขึ้นในครอบครัว ท่านได้ข้อคิดยังไงที่จะนำกลับมาใช้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวของพระอาจารย์นะครับ
คือตอนที่สูญเสียโยมแม่ไปเนี่ย ก็ถามตัวเองว่านี่เราจะต้องสูญเสียอีกหลายคนนะ
อืม
พอรู้สึกแบบนี้เนี่ยมัน รู้สึกหดหู่ขึ้นมาเลยนะโอ้โหขนาด
อืม
เสียโยมแม่ไปนี่เราก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนี่เราต้องเจอความสูญเสียอีกเยอะนะ
ครับ ครับ
ก็ทำให้รู้สึกว่าเนี่ย ชีวิตนี่ มัน เศร้าอะนะ
ครับ
ก็ทำให้รู้สึกว่าเราต้องเตรียมใจให้มากขึ้น
ครับ
เพราะว่า เราต้องเจออีกหลายกรณีต้องเจอความสูญเสียอีกมาก
ครับ
ก็เป็นการเร่งเร้าให้ต้อง เตรียมตัวเตรียมใจในเรื่องของ การรับมือความตาย แล้วก็ รู้สึกว่าเป็นบทเรียนที่ดีก็ได้เพราะว่า ถ้าไม่พบกับความสูญเสีย สองครั้งใหญ่นั้นเนี่ยก็อาจจะ ทำให้ประมาทก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การสูญเสียครั้งนั้นก็ทำให้ตระหนักเลยว่า หนึ่งเราต้องเตรียมตัวเราให้ดีสอง ในการปฏิบัติกับผู้อื่นเนี่ย ถ้าเราอยากจะทำอะไรเนี่ยอย่ารอ
อืม
ครับ
นะอย่ารอเพราะว่าที่ตัวเองเนี่ย มาเสียใจก็คือว่า รอหรือว่าผัดผ่อน เวลาเราจะทำอะไร กับผู้คนโดยเฉพาะใกล้ตัวเนี่ย อันที่หนึ่งทำดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
สองถ้าเกิดว่า ทำผิดพลาดเนี่ยก็ควรจะ เร่งรีบขอโทษ
อืม
อย่าลังรอเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียใจในภายหลัง
ขอบพระคุณค่ะ ทั้งหมดนี้คือแรงบันดาลใจสำคัญค่ะที่ทำให้พระอาจารย์สนใจศึกษาเรื่องการเตรียมตัวเผชิญกับความตายอย่างสงบนะคะเราพักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวของพระอาจารย์ต่อเราจะย้อนกลับไปดูพระอาจารย์ในวัยเด็กและวัยหนุ่มนะคะว่าจะบู๊ขนาดไหนรวมถึงปมความขัดแย้งและบาดแผลในใจค่ะที่หล่อหลอมให้สมาชิกของครอบครัวนี้แข็งแกร่งอย่างทุกวันนี้เรากลับมาติดตามในครอบครัวเดียวกันค่ะ
ครอบครัวเดียวกันจากวันนี้ และตลอดไป